ดวงชะตานะครับ ประจำวันนี้นะครับ มีดังนี้อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณสามชุดนะครับ ระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ชุดที่สองครับ แล้วก็ชุดที่สามจะเลือกไพ่ชุดใบไหนดีครับ หนึ่ง สอง หรือสามติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับ พอเสร็จแล้วก็เลือกเปิดไพ่ได้เลยนะครับสำหรับดวงชะตาประจำวันนี้นะครับสำหรับคนที่เลือกไพ่ชุดที่หนึ่งเป็นยังไงบ้างครับ ดวงชะตาโดยรวมนะครับ อาจจะมีอะไรที่ drop อยู่บ้างเราก็อาจจะหนักนิดนึงนะครับ แต่อยากดีขึ้นอย่างแรก คุณต้องมีความเป็นผู้นำนิดนึงครับ แล้วก็ มีระเบียบวินัยหน่อย แล้วก็อดทนทำงานหนักนิดนึง แล้วจะดีขึ้น work มากพอตัวนะ โอเค มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ชุดที่สองบ้างนะครับ เป็นยังไงบ้าง โอ้โห work สุดๆเลยครับ มีโอกาสไปได้สวยเลยนะครับ ทั้งมีคนอุปถัมภ์นะ เมตตา แล้วก็ความร่มเย็นเป็นสุขนะครับ โดยรวมถือว่าดีมากครับ ปรับภาพลักษณ์ให้ดีนิดนึงครับ แล้วก็ใจเย็นหน่อยครับ รับรอง work แน่นอนครับ โดยรวม ไม่ต้องพูดมากครับ work มากๆนะครับ ทั้งนะเมตตาความความร่มเย็น แล้วก็ความเฮงปังร่ำรวยโชคลาภก็เด่นมากครับ โอเค มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้ของคนเลือกไพ่ชุดที่สามนะครับ เป็นยังไงบ้าง โดยรวมนะครับ มีโอกาส work มากพอตัวนะครับ ทั้งการเงินการงานนะครับ แล้วก็คนอุปถัมภ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองครับ แต่ถ้าใจร้อนนะครับ ก็จบเหมือนกันนะครับ ต้องระวังอย่างเดียวนะโดยรวมถือว่าดีมากครับ แต่ระวังเรื่องความใจร้อนอย่างเดียวนะครับ ก็ดวงชะตาประจำวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับ ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับ ระหว่างชุดที่หนึ่งชุดที่สองชุดที่สามชุดไหนเด่นสุดนะแต่ว่า ชุดสองนะครับเด่นสุดแล้วก็ดี work โคตรมากพอตัวครับ เพราะว่าไม่มีไพ่มีเสียเลยครับ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ดวงชะตาประจำวันนี้ก็มีแค่นี้ครับด้วยรักครับ ผมอาจารย์จีรพัชน์ จิรกรหมอนี่ สวัสดีครับ